ครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม นะครับจะทำการ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ขณะที่ผมนะครับชมสวนนะครับสวนมะขามของตัวเองนะครับ เป็นมะขามหวานนะครับมะขามหวานพันธุ์สีทอง ครับตอนนี้ อายุของต้นมะขามนะครับจะอยู่ที่ ครบหนึ่งปีนะครับเพราะว่า มะขามนะครับได้ปลูกไปในช่วงเดือนต้นเดือนมิถุนายนนะครับปี ปีหกสามนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ห้ามิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็อายุจะครบราวๆหนึ่งปีพอดีนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ระยะเวลาหนึ่งปีนะครับที่มะขามนะครับ เริ่มนะครับตั้งแต่ลงหลุมเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับเราดูแลกันมานะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปี นะครับต้นมะขามจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับการเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงนะครับ เชิญรับชมกันเลยนะครับ ครับก็มาถึงกันแล้วนะครับนี่คือสวนมะขามนะครับ สวนมะขาม เป็นมะขามหวานครับพันธุ์สีทองนะครับตัวนี้ อายุครับอยู่ที่หนึ่งขวบนะครับหนึ่งขวบเต็มนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ ตอนนี้ระยะ ห่างนะครับค่อนข้างที่จะห่างพอสมควรนะครับเราใช้ระยะต้นที่ สิบคูณสิบนะครับระยะห่างสิบเมตรคูณสิบเมตร นะครับนี่ก็จะเป็นต้นที่ถือว่าใหญ่นะครับต้นนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในสวนเลยนะครับจะมีประมาณ สามสี่ ต้นที่ ขนาดต้นเท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระยะห่าง นี่นะครับ ความสูงของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณ เกือบสองเมตรได้นะครับต้นนี้ นะครับเราก็จะปลูกผสมผสานกันไปนะครับระหว่าง ต้นกล้วยนะครับจะมีต้นกล้วย นะครับที่ปลูกอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ว่า ปีนี้นะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับคือ ผมจะ ปลูกข้าวโพดนะครับไว้กับต้นมะขาม สาเหตุว่าทำไมถึงปลูกนะครับผมมองว่ามันเป็นการ เสียเปล่า ปล่อยพื้นที่เสียเปล่านะครับ คือปกติแล้วนะครับต้นมะขามเนี่ยผมก็จะดูแลอยู่แล้ว นี่นะครับอันนี้คือ ช่วงข้างบนของไร่นะครับเราเดินทางขึ้นมา นะครับ ตรงนี้ อ่ะพูดกันต่อนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย ต้นมะขามของผมเนี่ยผมก็จะดูแลตลอดอยู่แล้วนะครับจะไม่ให้มีหญ้า นะครับจะดูแลจะคอยฉีดยาฆ่าหญ้าจะตัดหญ้าอยู่ตลอดนะครับ ก็ ปีที่แล้วนะครับก็ตัดหญ้า รู้สึกว่าเอ๊ะ เอ๊ะเราก็ตัดหญ้าทุกปีอยู่แล้วเราก็ตัดหญ้าตลอดไม่ให้มีหญ้าอยู่แล้ว เราดูแลผืนดินอยู่แล้ว ทำไมระหว่างเนี้ย เราจะไม่เอา พืชหรืออะไรมาปลูกเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการ เพิ่มรายได้ นะครับเอ๊ะ ผมก็มองว่าเออมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับอย่างปลูกข้าวโพดเงี้ย เราก็ใส่ปุ๋ยอยู่แล้วเราก็ฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่แล้วนะครับ เราก็ปลูกข้าวโพดเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้นะครับ จะได้เยอะได้น้อยก็ ไม่สำคัญนะครับขอแค่ว่า เรา ไม่ปล่อยเวลาว่างนะครับ ไม่ปล่อยให้เวลาว่างนะครับ สำหรับข้างบนนะครับ ดินที่นี่นะครับ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า ดูลักษณะของดินนะครับจะเป็นหิน นะครับและมีความแห้งแล้งนะครับถ้าฝนไม่ตกนี่ ก็คือจะแห้งแล้วก็แตกเลยนะครับ ลักษณะของดินแบบนี้นะครับ แต่ว่ามะขามนะครับก็อยู่ได้นะครับ ปลูกไปทั้งหมดนะครับที่โนนนี้นะครับ เนื้อที่ไม่เยอะนะครับอยู่ที่ สองถึงสาม ไร่นะครับ ก็จะเป็นมะขาม พันธุ์สีทองล้วนเลยนะครับสีทองหัวจุก ต้นพันธุ์นะครับ ไปเอามาจากเพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยู่ติดกับตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับเป็นชายแดนระหว่างเพชรบูรณ์ชัยภูมินะครับอำเภอภักดีชุมพล นะครับจะติดต่อกัน นะครับตัวนี้ ถามว่าเอามาปลูกห้าสิบแปดต้นเนี่ยตายไหม รอดทุกต้นไหม ก็ รอด เกือบทุกต้นครับ ถามว่าทำไมถึงเกือบทุกต้นเพราะว่าจะมีอยู่หนึ่งต้น นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูต้นนี้ นะครับ ก็เกือบจะรอดแล้วแหละ แต่ว่าเมื่อ ช่วงปลายฝนนะครับปีที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าหญ้าจะขึ้นสูงนะครับก็เลย จ้างคนมาตัดหญ้า นะครับ ก็ด้วยความที่เขาไม่รู้เนาะ ครับว่ามะขามเราอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็หญ้าจะขึ้นสูงนิดหน่อย นะครับก็เลยส่งผลให้นะครับต้นนี้นะครับดูน่าสงสารมากเลยนะครับ นี่ โดนตัดไปนะครับ ตัดต่ำมากนะครับ ไอ้แล้วก็เลยกลัวนะครับ กลัวว่า ต้นที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย จะไม่ใช่มะขามพันธุ์สีทองนะครับ กลัวมันจะเป็น ต้นที่เขาเอามาทาบกิ่งตอนกิ่งนะครับ กลัวจะเป็นมะขามเปรี้ยวขึ้นมานะครับ เราก็เลยจะทำการตัดทิ้ง ก็น่าสงสารอยู่นะครับ ที่แรกก็ มันตายไปแล้วแหละ มันไม่เหลือเลย นะครับ แต่ก็ดูแลมันมานะครับ แต่พอคิดไปคิดมา เอ๊ะ เผื่อมันเป็นมะขามเปรี้ยวขึ้นมานะครับ มันก็จะเสียเวลาทิ้งไป สี่ห้า ปีกว่าจะเป็นลูก นะครับ เอ๊ะ หลายคนสงสัยนี่คืออะไร นะครับ นี่แหละครับ คือสูตรลับนะครับ คือเคล็ดลับ ที่ทำให้มะขามของผมเนี่ย แทบจะไม่ได้รดน้ำเลย นะครับ แต่ว่า มันอยู่ได้ นะครับ ผ่านแล้งมาได้ ไม่ตายสักต้น นะครับ ตายต้นเดียวคือต้นที่โดนตัด นะครับ คือผมจะใช้ แพมเพิร์สนะครับ แพมเพิร์ส ของลูกสาวนั่นเองนะครับ ดูก่อนต้นนี้มีหรือเปล่า นะครับ ผมเอาใส่ไว้แทบทุกต้นเลยนะครับ จะมีแพมเพิร์ส ต้นนี้อาจจะไม่มี นะครับ เดี๋ยวเราไปหาดูกัน บางต้นอาจจะอยู่ลึกนะครับ เพราะว่า รอยไถ ดินมาทับ นี่ครับ อ๋อ จำได้แล้วนะครับ ต้นที่ผมเอาแพมเพิร์สใส่เนี่ย คือผมจะเลือกต้นที่มันแบบว่า มันแห้งดินมันตรงนั้นคือดินไม่ดีมากเลยครับ จะดินแบบ ดินแย่ที่สุดเลยนะครับ เก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ ตัวเนี้ยผมจะเอาแพมเพิร์สใส่ไว้นะครับ เอามาใส่รอบต้น ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับ ผมเคยสังเกตว่าอ่ะ ลูกสาวผมเนี่ย ถอดแพมเพิร์สทิ้งไว้ นะครับ เอ๊ะ แล้วผมก็ไม่ได้เก็บ และแพมเพิร์สเนี่ย มันก็จะเก็บ เก็บน้ำน่ะได้เป็นอาทิตย์ ก็คือถ้าไม่เอาไปทิ้งอ่ะ มันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมก็เลย คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเรา รดน้ำนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ดินมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เรารดน้ำไป น้ำที่ลดไป ไม่นานมันก็ระเหย นะครับ มันอาจจะลงไม่ถึง รากเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าดินที่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ แย่พอสมควรนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้แหละ เอาแพมเพิร์สนะครับ มาใส่โคนต้น นะครับ เอามาใส่ไว้ที่โคนต้น นะครับ นี่ต้นนี้นะครับ เห็นไหมต้นเล็กๆนะครับ เราจะเอาแพมเพิร์สนะครับ มาใส่ที่โคนต้น นะครับ และเราก็จะรดน้ำ นะครับ พบว่า อย่างผมเนี่ย คือผมจะได้ดูแลต้นมะขามนะครับ แค่ เดือนละ สองถึงสาม ครั้งแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าผมก็มีงานประจำ นะครับ จึงไม่ได้ดูแลตลอด คือผมรดน้ำแต่ละครั้งเนี่ย ผมก็ต้องหวังอยู่แล้วว่า ความชุ่มชื้นเนี่ยจะอยู่ในน้ำ จะอยู่ในดินนะครับ ประทานโทษครับ ความชุ่มชื้นจะอยู่ในดิน ได้ มากกว่าเวลาที่ผมจะได้มาดูแล นะครับ อาจจะสองอาทิตย์ สามอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์ เป็นอย่างต่ำหนึ่งอาทิตย์ เนี่ยผมก็ต้องการแบบนี้นะครับ แต่หลังจากที่ผมลองทำดูแล้วพบว่านี่ นะครับ นี่เป็นหลักฐานนะครับ คือฝนไม่ตกมาแล้วสองอาทิตย์นะครับ แต่ดินก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะครับ เพราะว่า ไอตัวของแพมเพิร์สนะครับ จะค่อนข้างที่จะเก็บน้ำได้ดีนะครับ นี่ครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ นี่นะครับ มันสามารถเก็บน้ำได้ดีนะครับ และตัวนี้ จะทำให้ดินชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ มะขามจึงรอดนะครับ จึงรอดจากฤดูแล้งที่ผ่านมานะครับ ฝนไม่ตกมานานนะครับ และก็ไม่ค่อยได้รดน้ำ ถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำอยู่ไกลมาก นะครับ มาปีนี้ ก็เลยทำการขุดน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นมานะครับ มาเก็บไว้ที่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นโอ่งแดงสามลูกเลย นะครับ แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีน้ำเลย นะครับ นานๆจะได้ตักน้ำขึ้นมาลดนะครับ เพราะว่าผมสงสารเขา นะครับ ได้ปลูกแล้วก็สงสารเขานะครับ ต้องการดูแลเขา นะครับ ต้นนี้ นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เราจะมาดูกันว่า มันจะชุ่มชื้นอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับต้นนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูที่ใต้ต้นนะครับ จะมีความชุ่มชื้นกว่าดิน บริเวณที่ไม่มีแพมเพิร์สนะครับ นี่ปิดไว้เหมือนเดิม นะครับ ในเรื่องการดูแลนะครับ ก็จะ ใส่ปุ๋ย นะครับ ใส่บ้างไม่ใส่บ้างแล้วแต่เวลาว่างนะครับ ก็หลักๆถ้าใส่นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยสูตร สี่สิบหก นะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก็จะวิธีการใส่นะครับ ก็จะมีการขุด นะครับ ระหว่างต้นนะครับ เราก็จะมีการ ขุด อ่ะ ขุดรูเล็กๆ อ่ะ นี่นะครับ นี่จะเป็น หลักฐานนะครับอ่านี่ครับร่องรอย อันนี้ล่าสุดเหมือนจะเป็นปุ๋ย สูตร ยี่สิบเอ็ด หกหก นะครับไม่แน่ใจ นะครับไปซื้อพร้อมกับ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับ ก็เลยบอกเขาว่าเอาปุ๋ยสูตรที่มัน ใส่ข้าวโพดได้แล้วก็ดูแลมะขามได้ด้วยนะครับ ก็จะเอามาใส่นะครับเพิ่งใส่ไปเมื่อประมาณ สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับปุ๋ยก็ยัง คงอยู่นะครับแต่ว่า นี่นะครับ ปุ๋ยยังอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าสารอาหารมันจะยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาปุ๋ยตัวนี้ นะครับก็ยังขาดความรู้นะครับอีกเยอะ นะครับเพราะว่าเพิ่งจะ เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับนี่เห็นไหมครับ ดิน ดินจะมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ นี่ขนาดฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ ฤดูฝนแต่ปีนี้ฝนค่อนข้างที่จะแล้ง นะครับแต่มะขามก็อยู่ได้นะครับเพราะว่า ผ่านมาหนึ่งปีแล้วรอดตายนะครับถือว่า ผ่านพ้นขีดอันตรายนะครับ บ่ตายจังยังนะครับ <laughs> นี่ก็ ต้นนะครับ ก็มีหลายๆนะครับหลายๆต้นนะครับ จะมีต้นเล็กบ้างต้นใหญ่บ้างนะครับปะปนกันไป นะครับปีนี้ เราก็มาลุ้นข้าวโพดนะครับว่าผลผลิตจะดีหรือไม่นะครับ เราจะมาดูว่ามันจะคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ คุ้มแรงเราหรือเปล่า นะครับ อย่างที่บอกนะครับเราก็ปลูกผสมผสานกันนะครับ ระหว่างต้นกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยนะครับ กับมะขามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะขามพันธุ์สีทองเช่นเดียวกันนะครับ ก็อายุ อยู่ประมาณ สี่ห้า ปี นะครับพอดีว่าไม่ค่อยได้ดูแลนะครับพอดี ปลูกแล้วก็ปล่อยไว้นะครับไม่มีเวลาให้ ทำงานประจำนะครับพอดีช่วงนี้ก็เลย มีเวลาดูแลเขานิดนึงนะครับเขาก็ โอเคนะครับเขาก็ดีขึ้นกว่าจากเดิมนะครับ ขึ้นเยอะ นะครับแต่ก่อนก็สังเกตดู ครับปกติแล้วมะขามสี่ห้าปีนี่จะได้กินแล้วนะครับจะเห็นลูกแล้วจะออกผลผลิตแล้วนะครับแต่ว่าที่นี่ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับก็ยังคง เพิ่งจะเห็นดอกปีนี้แหละคาดว่าปีนี้น่าจะได้กิน นะครับอาจจะยังไม่ถึงขายนะครับ รอดูผลผลิตกันก่อนนะครับ เดี๋ยว สำหรับ พืชที่ปลูกอยู่ในไร่ตอนนี้ นะครับ ก็จะมี อ้อยด้วยนะครับ อ้อยจะปลูกไว้ข้างล่าง นะครับ ติดถนน ติดถนนนะครับ อ้อยพ่อตาปลูกไว้นะครับ นี่ นะครับอยู่ข้างล่าง สาเหตุที่เอามีดมาด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นกล้วยนะครับ กล้วยอยู่เครือนึงนะครับ แก่เต็มที่แล้วนะครับ จะตัดกลับไปไว้บ้านซะหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว จะมีนก นะครับมีนกมีหนูนะครับ เขาจะรู้แหละว่า กล้วยพร้อมแล้วสุกแล้วนะครับ เขารู้เขาเห็นเมื่อไหร่ จะกลายเป็นอาหารของสัตว์ทันทีนะครับ เราก็เลย มา แย่งชิงก่อนนะครับ ต้นนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะครับที่ เป็นต้นใหญ่นะครับ สังเกตว่า แถวเนี้ยเป็นแถวแรกนะครับ แถวมะขามแถวแรก นะครับ มันเป็นแถวเดียวกับต้นกล้วยเลยนะครับ เราปลูกไว้กับต้นกล้วยเนี่ย มันผมไม่แน่ใจว่า เกิดจากการที่เราปลูกไว้กับกล้วย หรือว่าเป็นเพราะดินใหม่ เพราะว่าดินตรงเนี้ย เขาขุดนะครับ เขาขุดคลอง นะครับ เขาขุดคลองก็เลยได้ดินใหม่ตรงนี้ ก็เลยไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่ต้นมะขามแถวนี้มันโตกว่าทุกแถว นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง นะครับ รกนิดนึง นะครับ ต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ท่วมหัวไปแล้วนะครับ ความสูงของเขา นี่เลยนะครับ ความสูงของเขา ท่วมหัวแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าดินใหม่ นะครับ หรือว่าปลูกไว้กับต้นกล้วย นะครับ แต่ว่าต้นนี้ห่างนะครับ ห่างต้นกล้วยอยู่นะครับ ก็จะ คาดเดาได้ว่าเป็นเพราะดินใหม่ นะครับ แล้วก็การดูแลด้วย ตรงนี้ แถวนี้จะได้น้ำดีกว่าเพื่อน เพราะว่า ห่างจาก คลองน้ำนะครับ แค่ สี่ห้า เมตร นะครับ ต้นอื่นๆเนี่ย ตักไปรด นะครับ หนึ่งถังต่อสองต้นบ้าง สามต้นบ้างนะครับ แต่ว่าแถวนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าได้เปรียบ นะครับ ได้เปรียบ ในเรื่องของระยะทางนะครับ ที่ใกล้กับน้ำ นะครับ เราก็เลย ต้นเดียวเนี่ย สองถังเลยก็มี นะครับ ก็เลยได้รับการดูแลเป็นพิเศษกว่าต้นอื่นๆนะครับ สังเกตดูว่า นะครับนะกิ่งเขา จะเป็นพุ่มสมพุ่มสวยมากนะครับ สังเกตดู อ่า นี่ครับ อีกหนึ่งวิธีการดูแลของผมนะครับ คือโคนต้น บางต้นจะมีแพมเพิร์ส บางต้นจะมีต้นกล้วยนะครับ คือต้นกล้วยนะครับ เราก็จะเลือกต้นกล้วยที่มัน อ่า เกิดหน่อขึ้นมาเยอะ นะครับ อาจจะทำให้ผลผลิตเนี่ยมันไม่ดี นะครับ ผมก็จะทำการตัดนะครับ แต่จะไม่ปล่อยให้ต้นกล้วยทิ้งนะครับ ผมจะนำต้นกล้วยเนี่ย มาตัดนะครับ มาคลุมดินนะครับ มาคลุมดินนะครับ ไม่ให้ดินมันแห้ง นะครับ ดินนี้ก็จะ เก็บความชุ่มชื้นได้อย่างดีนะครับ เพราะว่าต้นกล้วย ก็นานนะครับ กว่าจะย่อยสลายนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ กล้วยผมก็ตัดใส่ไว้เป็นอาทิตย์แล้วแหละ นะครับ คือตัดใส่ไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ยังคงอยู่ ครับ อ่า ก็จะมีไฮไลท์ของผมนี่ครับ เคล็ดลับ <laughs> จะมีเคล็ดลับซ่อนอยู่ตรงนี้ อ่า มีแทบทุกต้นนะครับ แถวนี้เพราะว่าแถวนี้ค่อนข้างที่จะ ดินค่อนข้างที่จะแล้งกว่าทุกต้นเลย นะครับ ดินแถวนี้มันเป็นที่ลาดชันลงมาด้วยนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ ผมก็กลัวมันจะอุ้มน้ำไม่ดีนะครับ ก็เลย ต้องใส่ แพมเพิร์สเข้าไปนะครับ ขนาดของต้นก็จะโอเคนะครับ ลำต้นตั้งตรงสวยงาม นะครับ ก็จะ ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงกล้วยนะครับ เมื่อกี้มาถึงแล้ว แต่ว่าผ่านไป นะครับ เจออย่างอื่นก็ไปอย่างอื่นไปเรื่อย ครับ กล้วย อ่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้อันเล็ก นะครับ อ่า ที่จะมาตัด นะครับ คือแถวนี้ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ผสมผสานกันไปนะครับ ก็ พอมีพอกิน นะครับ ก็ไม่ต้องให้แบบว่า ได้ซื้อนะครับ อยากกินอะไรก็ต้องซื้อแบบเนี้ย มันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ อันนี้ อยากกินกล้วยก็ได้กินนะครับ ก็เดินมาที่สวนก็หากินได้เลย นะครับ เดี๋ยวก็ปีนี้มีโครงการ จะปลูกทุเรียนนะครับ เตรียมดินไว้แล้วแหละ นะครับ ก็จะ ขอรวบรวมทรัพยากรนะครับ ปัจจัยสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ แล้วก็ นะครับ ก็ในเรื่องของการดูแล นะครับสำหรับทุเรียน ก็ต้องที่จะ ใช้งบประมาณพอสมควร นะครับ เพราะ ว่า เท่าที่ศึกษานะครับ คือต้องรดน้ำตลอด นะครับ ต้องดูแลกันตลอดเลย นะครับ เราก็ต้อง ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เราก็ต้อง เดินท่อ ต่อท่อน้ำไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ให้คนที่อยู่บ้านเนี่ย พอดีแกก็อายุเยอะนะครับ จะให้มาตักรถทุกวันก็คงไม่ไหวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ต้องทำการต่อท่อ เพื่อที่จะ เปิดน้ำให้น้ำได้สะดวกนะครับ ต้นทุเรียนของเราจะได้ไม่ขาดน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมก็จะมาทำคลิป นะครับ ช่วงของการ ปลูกทุเรียนนะครับ ถามว่า ไม่ได้ เน้นนะครับว่า จะมีคนมาดูหรือไม่นะครับ คือผมตั้งใจถ่ายเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ดู มันคือ ความภาคภูมิใจนะครับ ของการ เป็นเกษตรกรนะครับ คือเหมือนเรามีลูกนี่แหละนะครับ เราก็มีลูก อ่า เราเลี้ยงเขามา เราก็เห่อเขา แล้วก็เห็นเขาเจริญเติบโตทุกวัน แล้วก็ดีใจนะครับ การทำเกษตรกรก็เช่นกันนะครับ เป็นเกษตรกรก็เช่นกัน นะครับ เป็นเกษตร ทำเกษตรเนี่ย เราก็จะโอ้ยรู้สึกดีใจนะครับ เป็นสิ่งที่เรา ปลูกด้วยตนเองนะครับ ดูแลด้วยตัวเองนะครับ มาจนถึงทุกวันนี้ นะครับ ได้เห็นการเจริญเติบโตของเขา เราก็ดีใจ นะครับ ไม่รู้ว่าหลายคนจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมคนหนึ่งที่คิดแบบนี้ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำกล้วยต้นนี้นะครับ ไปไว้ที่บ้าน นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ